วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศการใส่ปุ๋ยมันนะคะ มันสำปะหลังนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะโอ้ หลายคนเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือนำปุ๋ยใส่ถังแล้วนะคะ พร้อมที่จะไปใส่แล้วค่ะ นำทีมโดยน้องแมวเสื้อสีชมพูเมื่อกี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ เนี่ยน้องแมว หลายคนค่ะเพื่อนๆค่ะ ทีมงานนกแซงแซวอันนี้น้องๆค่ะน้องๆน้องๆตัวเล็กที่สุดในทีมงานของเรานะคะบ๊ายบายน้องๆบ๊ายบายค่ะ อันนี้แม่จันแรมอ้าวแม่จันแรมไม่ขายน้ำเลยค่ะวันนี้ ไปใส่ปุ๋ยมันกับเขาด้วย หลายคนเลยนะคะ ทีมงานของเรา เดินไกลอยู่นะคะ เอาปุ๋ยใส่ถังแล้วก็สะพายกันไปแบบนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะโน่นป่ามันอยู่ข้างหน้ามองเห็นริบๆนู่นละค่ะเพื่อนๆค่ะ ปุ๋ยก็หนักน่าดูเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ พอใส่หมดก็ต้องเดินมาเอาปุ๋ยที่รถอีกค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ย ไปเดินไปเดินไป เดินไปจะถึงแล้วจะถึงแล้ว หนักน่าดูเหมือนกันนะคะ ปุ๋ยคนละหนึ่งถัง วันหนึ่งก็ใส่ได้หลายไร่เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปแล้วไปกันเป็นทีมทำกันเป็นทีม สนุกค่ะเพื่อนๆค่ะ สนุกสนานเฮฮาหยอกล้อกันไปค่ะ เป็นทีมงานที่ รื่นเริงค่ะเพื่อนๆค่ะ สนุกทุกสถานการณ์ค่ะ ไม่ว่าไปทำอะไรก็สนุกทุกสถานการณ์เลยทีมงานนี้ค่ะ เป็นทีมงานเฮฮา อ้าวเรียงแถวกันเป็นหน้ากระดานเลยอ้าว พร้อม พร้อมหรือยัง อ้าวเรียงแถวเรียงแถวเรียงแถว พร้อมหรือยัง อ้าวพร้อมแล้วลุย ทีมงานนกแซงแซวบ้านวังแดง3ลุยแล้วค่ะ ไป